สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนเลยนะคะ มาพบกับพายจากเพจภาษาเกาหลีน่ารู้นะคะ วันนี้นะคะพายก็มาในคอนเทนต์ของสำนวนในภาษาเกาหลีที่ควรรู้นะคะ ซึ่งมันเป็นสำนวนที่เราเนี่ยสามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันเอาไปพูดได้เลยนะ แล้วก็เป็นสำนวนที่มันมีอยู่ในข้อสอบด้วยนะคะ ฉะนั้นก็ใครที่จะสอบนะคะ ก็จะอาจจะเจอสำนวนนี้ในข้อสอบได้เช่นเดียวกันนะคะมาดูสำนวนแรกเลยนะคะ เราจะบอกว่าเป็นพวกปากสว่างพวกปากสว่างบอกความลับไม่ได้เลยคือพูดออกมาหมดเลยนะคะ คนเกาหลีเขาจะพูดว่า입이 가벼워요 입이 가벼워요ก็คือปากสว่างคายความลับง่ายมากนะคะ มาจาก입นะคะแปลว่าปาก가벼워요มาจาก가볍다นะคะแปลว่าเบาปากเบาอ่ะอือต่อไปนะคะคำที่สองนะคะคือความคือคำที่บอกว่าปากหนักแบบเก็บความลับได้ดีมากนะคะ ก็ตรงตัวเลยค่ะคือ입이 무거워요 입이 무거워요 입ปากนะคะ무거워요หนักปากหนักนั่นเองนะคะปากหนักคือเก็บความลับได้ดี ต่อไปนะคะคำที่สามนะคะก็คือ입이 짧아요 입이 짧아요 입นะคะปาก짧아요สั้นปากสั้นเนอะหมายถึงอะไรเอ่ยปากสั้นหมายถึงพวกคนกินน้อยนะกินน้อยไม่ค่อยกินนะคะ입이 짧아요ต่อไปนะคะเราจะบอกว่าเป็นคนที่เชื่อคนง่ายแน่นอนก็คือหูเบานั่นเองนะคะแต่ของเกาหลีเนี่ยจะเรียกว่าหูบางเนาะบ้านเราเรียกหูเบาเนาะอ่ะเป็นคนเชื่อคนง่ายพวกหูเบานะคะเขาจะพูดว่า귀가 얇아요 귀가 얇아요ก็คือหูบางอ่าก็คือพวกหูบางหูเบาแล้วพูดอะไรก็เชื่อไปหมดนะคะ ต่อไปนะคะเราจะบอกว่ารู้จักรู้จักคนเยอะมากนะสำนวนเกาหลีก็คือ 발이 넓어요 발이 넓어요 발นะคะแปลว่าเท้า 넓어요ก็คือเท้ากว้างก็หมายถึงแบบรู้จักคนนั้นคนนู้นไปไหนก็รู้จักคนนั้นคนนู้นไปหมดเลยนั่นเองนะคะอ่ะก็จะเป็นห้าสำนวนนะคะที่สามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันเลยนะคะสำนวนแรก입이 가벼워요ปากสว่าง อันที่สองนะคะ입이 무거워요ก็คือพวกเก็บความลับได้ดีนะคะปากหนัก อันที่สามนะคะ입이 짧아요พวกกินน้อย อันที่สี่นะคะ귀가 얇아요พวกหูเบาเชื่อคนง่าย แล้วก็อันที่ห้านะคะ발이 넓어요เท้ากว้างนะคะ ก็คือรู้จักคนเยอะแยะมากมายทันก็ในคลิปนี้นะคะพายสอนถึงเท่านี้นะคะทางนั้นก็เราไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะทางนั้นก็ตรงนี้นะคะที่สนใจเรียนภาษาเกาหลีหรือว่าสั่งซื้อหนังสือสรุปภาษาเกาหลีนะคะ ก็สามารถติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ